ลิขิตปาฏิหาริย์เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง แต่งโดยดร.โจ ดิสเพนซา แปลโดยดร.อังคณามาศรังสรรค์ และโคจิ๊บ อติการหนุนภักดี การเปลี่ยนแปลงทางเคมี สร้างความเป็นจริงใหม่ ลองนึกดูว่า หากตอนนี้ประสาทสัมผัสของคุณรับรู้มากขึ้น 25% เช่นนั้นแล้ว ทุกสิ่งที่คุณเห็น ได้ยิน รับรส ได้กลิ่น และสัมผัส จะทำให้คุณตระหนักรับรู้ถึงทุกสิ่งรอบตัว หากการรับรู้และการตระหนักรู้เป็นสิ่งเดียวกัน เช่นนั้น การตระหนักรู้ของคุณก็เพิ่มมากขึ้น พลังงานที่สมองของคุณได้รับก็เพิ่มขึ้นด้วย เพราะคุณไม่สามารถเปลี่ยนการตระหนักรู้โดยไม่เปลี่ยนพลังงาน และกลับกัน เมื่อสมองของคุณเชื่อมต่อกับความถี่ที่ต่างจากเดิม ซึ่งประมวลการรับรู้ใหม่ มันเป็นการเปิดสวิตช์อย่างแท้จริง เพราะประสาทสัมผัสของคุณถูกขยายออก คุณจึงสร้างการรับรู้ในระดับที่สูงขึ้น ยิ่งพลังงานหรือความถี่สูงขึ้นเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของคุณก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมากเท่าไหร่ ประสบการณ์ที่จะได้สัมผัสก็แจ่มชัดมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเมื่อคุณอยู่ในสภาวะเหนือความเป็นจริง คุณรู้สึกตื่นตัวและรับรู้มากกว่าที่เคยเป็นในชีวิตประจำวัน เมื่อการรับรู้ของคุณขยายขึ้น คุณก็จะรู้สึกเหมือนอยู่ในความเป็นจริงที่เหนือกว่า หากคุณรับข้อมูลที่อยู่เหนือประสาทสัมผัสของคุณ ข้อมูลที่ไม่ได้เกิดจากแสงที่มองเห็นหรือแสงอาทิตย์ การเรียกมันว่าตาที่สามก็สมเหตุสมผล เพราะคุณมีประสบการณ์ภายในที่ลึกซึ้ง และประสบการณ์นั้นสร้างวงจรประสาทใหม่ขึ้นมา ประสบการณ์ดังกล่าวเพิ่มวงจรประสาทในสมองคุณ ขณะที่ร่างกายประมวลพลังงานขั้นสูงกว่านี้ พลังงานนั้นเปลี่ยนเคมีของคุณ และหากประสบการณ์จบลงด้วยอารมณ์ ความรู้สึก เช่นนั้น ประสบการณ์นี้ก็สร้างความรู้สึกและอารมณ์ยกระดับ เมื่อมันทำงาน คุณจะมองเห็นด้วยดวงตาที่ต่างจากเดิม โดยการมองเห็นจากภายใน หากความรู้สึกที่เพิ่มขึ้น เทียบเท่ากับอารมณ์ และอารมณ์เป็นพลังงาน ดังนั้นเราจึงรู้ว่าเราเกิดอารมณ์เอาตัวรอด ซึ่งเป็นความถี่ต่ำกว่า คุณจะรู้สึกถึงความหนาแน่นของสสารและเคมีมากกว่า แต่ขณะที่คุณอยู่ในสภาวะการตระหนักรู้ตัวที่สูงกว่า เนื่องจากมันสั่นสะเทือนด้วยความถี่สูงกว่า คุณจะเริ่มรู้สึกเป็นสสารและเคมีน้อยลง และรู้สึกเป็นพลังงานมากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลให้ผมเรียกพลังงานในรูปของความรู้สึกว่า อารมณ์ชูใจ หากสิ่งแวดล้อมส่งสัญญาณถึงยีนในเซลล์ และหากประสบการณ์จากสิ่งแวดล้อมสร้างอารมณ์ และอารมณ์คือการตอบสนองทางเคมีจากประสบการณ์ในสิ่งแวดล้อม ดังนั้นหากสิ่งแวดล้อมภายนอกไม่เปลี่ยนแปลงเลย สิ่งแวดล้อมภายในร่างกายก็ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งยังคงเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอกของเซลล์ เช่น เมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่กับอารมณ์ที่สร้างข้อจำกัดให้ตัวเองเป็นเวลาหลายปี ร่างกายของคุณไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยาเลย เพราะมันไม่รู้ความแตกต่างระหว่างอารมณ์ที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมภายนอก และอารมณ์ที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมภายใน ร่างกายเชื่อว่ามันอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิม เพราะอารมณ์เดิมสร้างสัญญาณทางเคมีแบบเดิม ราวกับว่าร่างกายอยู่ในสภาพแวดล้อมภายนอกที่ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง เซลล์เองก็อยู่ในสภาพแวดล้อมทางเคมีที่ไม่มีสิ่งใดกำลังเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อคุณเริ่มมีประสบการณ์ภายใน ซึ่งเพิ่มการรับรู้และขยายการตระหนักรู้ ประสบการณ์ซึ่งสัมผัสรับรู้ได้จริงยิ่งกว่าที่ผ่านมา วินาทีที่คุณรับรู้ถึงอารมณ์ที่เพิ่มขึ้น หรือพลังงานล้นเหลือ คุณเปลี่ยนสภาวะภายใน และผลที่ตามมาคือ คุณจะมุ่งความสนใจไปที่ภาพความจริงที่สร้างขึ้นภายใน และหากคุณมีประสบการณ์ใหม่ที่สมจริงซะจนตราตรึงความสนใจของสมอง ประสบการณ์ใหม่นั้น หรือการตื่นรู้ ประทับร่องรอยไว้ในประสาทในสมองของคุณ อารมณ์ใหม่นั้นสร้างความทรงจำระยะยาวขึ้น และอารมณ์ใหม่เหล่านั้นส่งสัญญาณถึงยีนใหม่ แต่ครั้งนี้ประสบการณ์ที่สร้างความทรงจำระยะยาว ไม่ได้มาจากสภาพแวดล้อมภายนอก แต่มันมาจากสภาพแวดล้อมภายในของคุณ ซึ่งยังคงเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกของเซลล์ เนื่องจากเหตุการณ์ที่ว่ามานี้ ส่งพลังซะจนคุณรับรู้ได้แน่นอน ดังนี้ ยิ่งพลังงานเพิ่มขึ้น การตระหนักรู้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ยิ่งการตระหนักรู้เพิ่มขึ้น การรับรู้ก็ยิ่งมากขึ้น ยิ่งการรับรู้มากขึ้น คุณก็ยิ่งสัมผัสประสบการณ์ความเป็นจริงได้กว้างขึ้น อย่างที่รู้กัน การรับรู้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าสมองต่อวงจรจากประสบการณ์ในอดีตยังไง เราไม่ได้รับรู้สิ่งต่างๆในความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น เรารับรู้ความเป็นจริงอย่างที่เราเป็น หากคุณเพิ่งมีประสบการณ์ภายใน ซึ่งคุณได้เห็นสิ่งมีชีวิตสุดลี้ลับ เป็นแสงเรืองรอง รัศมี หรือแสงอาบ ในทุกสิ่ง รู้สึกสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียว และเชื่อมโยงกับทุกสิ่งและทุกคน หรือสัมผัสรับรู้เวลาและปริภูมิที่ต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อลืมตาหลังผ่านประสบการณ์นั้น สเปกตรัมของความเป็นจริงในสภาวะตื่นตัวของคุณก็จะขยายกว้างขึ้น นั่นเพราะประสบการณ์ภายในเปลี่ยนแปลงสมองคุณ และตอนนี้วงจรประสาทของคุณรับรู้การปรากฏ ของการเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า นี่คือวิธีที่คุณเริ่มเปลี่ยนตัวตนจากภายในสู่ภายนอก นี่คือวิธีที่คุณเปลี่ยนประสบการณ์ของตัวเองในโลกแห่งสสาร 3 มิติ วิวัฒนาการทั้งระดับปัจเจกหรือระดับสปีชีส์นั้นเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นช้าๆ คุณมีประสบการณ์ คุณเจ็บปวด คุณเรียนรู้บทเรียน คุณเติบโตทีละน้อย จากนั้นคุณก็เจ็บปวดอีก คุณได้รับบทเรียนถัดไป คุณก้าวสู่ความท้าทายถัดไป คุณประสบความสำเร็จและบรรลุเป้าหมาย คุณตั้งเป้าหมายเพิ่มขึ้น คุณเติบโตขึ้น และวัฏจักรนี้ดำเนินต่อไป มันเป็นกระบวนการที่เนิบช้า เพราะคุณได้รับข้อมูลใหม่จากสิ่งแวดล้อมภายนอกไม่มากนัก เมื่อคุณมีประสบการณ์ภายในที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่สมจริงยิ่งกว่าในโลกภายนอก คุณจะไม่สามารถมองความเป็นจริงจากมุมมองเดิมได้อีก เพราะประสบการณ์นั้นเปลี่ยนคุณจนถึงแก่น อาจพูดอีกอย่างก็คือ คุณได้รับการอัปเกรดหรืออัปเดตซอฟต์แวร์จากความเป็นจริงทั้งหมดที่คุณรับรู้มีพื้นฐานจากประสบการณ์ และคุณเพิ่งจะมีประสบการณ์ระหว่างมิติ ตอนนี้สมองของคุณสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่มีอยู่มาตลอด แต่คุณไม่เคยมีวงจรสมองเพื่อใช้ในการรับรู้มัน หากคุณ มีประสบการณ์ที่ขยายกว้างอย่างต่อเนื่อง คุณจะได้สัมผัสสเปกตรัมของความจริงกว้างขึ้นและกว้างขึ้น สิ่งนี้ชักม่านมายา และเมื่อม่านนั้นเปิดออก คุณก็สามารถมองเห็นความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น สั่นไหว เปล่งแสง เชื่อมโยง และ เปล่งประกาย พลังงานขับเคลื่อนตลอดทั้งกระบวนการ ตอนนี้คุณปรับจูนไปสู่สเปกตรัมของข้อมูลที่ใหญ่ขึ้น ที่ซึ่งสรรพสิ่งดูเหมือน และให้ความรู้สึกแตกต่าง จากตอนที่คุณมองเห็นมันในฐานะสสาร และความสัมพันธ์ของคุณก็เปลี่ยนไป นี่คือวิธีที่ผู้วิเศษและปรมาจารย์ใช้ในการปรับจูนเข้าสู่โลกภายใน และขยายการรับรู้ธรรมชาติของความเป็นจริงในโลกภายนอกของคุณ ลองนึกดูว่าคุณจะเป็นใครได้บ้าง ถ้าหยุดใช้ชีวิตภายใต้3จักระล่าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเอาตัวรอด ความกลัว ความเจ็บปวด การแบ่งแยก ความโกรธ และการแข่งขันแล้ว ใช้ชีวิตด้วยหัวใจ และแสดงออกด้วยความรัก ความเป็นหนึ่งเดียว และการเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่ง ทั้งที่มองเห็นและไม่เห็น โดยประสบการณ์ในระหว่างมิติจากข้อมูลเหนือประสาทสัมผัสที่มากพอ ผู้วิเศษและปรมาจารย์ไม่ได้มองเห็นโลกตามที่ยีนกำหนดตอนเกิดมา พวกเขาไม่ได้ประมวลสิ่งต่างๆ ด้วยวงจรสมองที่ได้รับมาตั้งแต่เกิด ซึ่งเป็นสมองที่ถูกประทับไว้เช่นนั้นมาหลายพันปี แต่เพราะการปฏิสัมพันธ์กับสนามพลังนั้น พวกเขาจึงสร้างการรับรู้วงจรและจิต เพื่อรับรู้ความเป็นจริงที่ต่างออกไป ความเป็นจริงซึ่งมีอยู่แล้ว คุณสมบัติลี้ลับและวิเศษของต่อมไพเนียล ซึ่งเปรียบเหมือนนักเล่นแร่แปรธาตุของสมอง ไม่ใช่ข้อมูลใหม่ แม้ดูเหมือนว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังไล่ตามสิ่งที่ผู้คนในอารยธรรมโบราณรู้มาโดยตลอด